เดี๋ยวไปเข้ามา แต่ SP ไม่มีเลยว่ะลืมคำนวณ PVP ไม่ได้แน่เลยไม่ได้คำนวณเลยเมื่อกี้ยัด Attack อย่างเดียว
โอมละอองแสงฟื้นฟู โอม เบลส ฮึบปักษาสวรรค์
โอ้โหเจ็ดดอ
โอม รีเพล
เราเพิ่งรีเบทมาเลยเมื่อกี้
เรามาวางแผนล่าบอสกันดีกว่า อย่ายอมแพ้นะ
อย่ายอมแพ้นะเดี๋ยวก็คุยกับสังคมเกมไปมั่งนะผมนะสวัสดีคุณวีระดลสวัสดีคุณ ปุณณวิทย์สวัสดีครับ ไม่ใช่ FP 22ดิเพราะว่าเราไอ้นั้นอีกใช่ไหมเราเซต RP อีกใช่ไหมวัยรุ่น RP รีบไปก่อนที่ขยายอาณาจักรน้ำแข็งจะไล่สำเร็จเถอะนี่ถ้ามีตุ่นนี่ หวานหมูอยู่
เบลส
เรามาดูหมาเบรดกันนะผมนะว่าหมาเบรดเด็กไอสปอร์ตมันจะเจาะสักเท่าไหร่มีหมา อ่ะอุ้ย RP ดำ RP แดงครับผมนะอยู่ด้วยกัน AP อยู่ที่26ครับผม ก็ได้อยู่แหละ
วิชาคมดาบทมิฬ
เท่าไหร่วะเฮ้ย อ๋อมันสายซีใช่ไหมเออมันไฟไม่รู้จบผมลืมผมไม่รู้
เพล
ผมควรแปลงร่างได้จากการเสานี้ไหมเฮ้ยทำไมเขามาแย่ง ลายเสาผมอ่ะอันจริงน่าจะแบบคนละเสาเลยเนาะ
โอม เบลส
เฮ้ย อะไรกันพวกเจ้าเป็นใคร เด็กเด็กอยากให้พวกมันผ่านมาได้เชียวนะควิน ไหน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 เราขอลองหน่อย
โอม
ปึ๊บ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 ซอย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 
ฟื้นฟู
กามันช่วยยิงมั้ยเออกามัน <laughs> ก็ช่วยยิงป่ะ เออ แล้วก็พุ่งครับผม
ไลท์
พุ่งจะเต็มนิดหน่อยครับผม อ๋อเขาจะเอาเวลใช่ไหมเห็นเขาโฮลี่ไลท์อะ เที่ยวบัตรแฟรง ฟึบฟึบฟึบ แย่แล้วเจ้าพวกนี้เก่งเกินไปใครไปเจ้า ที่เหลือเขาไป รับด้านกวินหน่อยถอยเร็ว เฮ้ย ราชา เฮ้ยข้าไม่รู้มาก่อนว่าพวกเจ้าต้องการอะไรแต่ข้างนี้ข้างบนนี้ท่านของเวโรนาเราจะไม่ยอมให้พวกเจ้ามารบกวนเด็ดขาดกวิน
ออลเกเตอร์
ลองหน่อยละกัน
พรแห่งแสง
โอ้เร็วจัด เอาจริงๆผมอู้หู28เยสเคชุด RP ได้อยู่ได้อยู่ เอาจริงๆผมไม่ควรมาแปลงร่างเลยตรงเนี้ย ผมอยากแปลงเฉยๆผมนะเพราะว่าไม่ได้แปลงมา 4-5 ปีมั้ง อัพเลยเข้าไปรุ่นครับ โอ้โหเจ็บอดีจอกเกาะ น้ำคงน้ำแข็งก็มาเหอะครับผมบอกเลย ตีสด200อ่ะหมาพาราผมตีสดแค่เขาเรียกว่าอะไรวะ ตีสดแค่เท่าไหร่วะ ตีสดแค่40เองวันนี้ดูตีสด100เลยเหรอเยอะเกินวัยรุ่น วิ่งโคตรไวอ่ะเอา ก็ทำไมมันไม่ออกบัตรแฟงอ่ะเมื่อกี้วัด มันไม่ออกบัตรแฟงวะ ก็ ราชา8.2ถ้าทางเราจะใช้ลิฟต์นี้ขึ้นไปด้านบนได้สิเนอะ ฟืดฟืดสวัสดีวัยรุ่นทั้ง29ท่านครับผมตืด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  มีสัตว์เลี้ยงทุกคนเยดา
โอม ออลเฟเตอร์ โอม ควันแห่งแสง อิลูมิเนต
วิชาคมดาบทะลึ่ง โอ้25โอเคพอๆกันเฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องเน้นไอพีใช่ไหมเพราะมันเจาะเองเจาะฟาร์มวิวแต่ว่าพีฟัน เดี๋ยวผมอ่าน ฟันไม่ตามด้วยนะสงสัยบั๊ก skill ผมก็ว่าอยู่
ลูมิเนต
ปกติมันตามฟันใช่ไหม เนี่ยแม่ผมคลิกมาทางซ้ายแล้วมันไม่ยอมตามอ่ะตามจริงมาแบบมันตามใช่ไหม ผมไม่ได้คิดเองใช่ไหม
โอม ละอองแสงฟื้นฟู
โคตรเท่อะแต่ว่าอยากได้45มากกว่าครับผม
สวรรค์
ดาบเขี้ยวหมาป่า เนี่ยมันออกคมเขี้ยวดาบทำไมเฮ้ยอุตส่าห์อัพมา ผมอุตส่าห์อัพมา งงเลย
แสงฟื้นฟู
ลองแสงฟื้นฟู
แสงพันธนาการ
เดี๋ยวรอบนึงรอบนึง ฮึบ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 ทีละ200ครับผม คิดดูว่าเจ็บไหมครับผมทีละ200ฮึบฮึบฮึบ ถ้าว่าได้ดาบเทวอะดาบเทวมันไม่จำเป็นกับผมแล้วว่าตอนนี้ นานอยู่นะผมว่าไม่แบบไม่น่าเกลียดก็ดูมันออกขั้นหนึ่งด้วยนะมันไม่ใช่ขั้นแบบขั้น3อะ
ข้าอย่ายอมแพ้นะ
ไอ้ถูกแล้วขั้น3เฮ้ยทำไมนานจังวะ ว่ามันมาช่วยฟันด้านหน้าดีกว่า ตอนเมื่อเช้าผมก็ลงนะแต่ว่าผมลงแพ้
แกะน่ารักจังเลย
เวฟสปิริต เฮ้ยใครตีผม ผมให้เขากดนะเผื่อว่าเขาจะรออะไรไง
ไลฟ์ไฟ
โอ้เซ็งเลยก็เกี้ยวดาบ ปุ๊บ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 ผมชอบก็ชอบไปตอนมันเบรกอะ
ไลฟ์ไฟ
รู้สึกต่อจากนี้เราต้องแปลงร่างเร็วนะวัยรุ่นนะมีสองทางนะคือเริ่มด่านอื่นด่านใหม่ไม่ก็รีกิว ไม่ก็รี skill ใหม่รีกิวใหม่ไม่น่าจะเอาแล้วผมเพราะไม่มีอะดาบต่อไปดาบแชมป์ครับ ไม่งบไม่พอคุณมอน เย็ดดา ผมเก็บไว้แปลงร่างตอนนู้นดีกว่า
ออเฟเตอร์
โอ้โหวิ่งอย่างช้าครับผม ลืมอัพโนเคเออว่ะล้มง่ายยังวะ สวัสดีวัยรุ่นทั้ง22ท่านครับผมเข้ามาแล้วของคนละไลค์คนละแชร์ครับผมนะ เฮ้ยออกหน่อยวัยรุ่นเฮ้ย เดี๋ยวผมหมาเขาเปิดเลยแล้วก็ตามครับผม ปึ๊บเยอะเยอะตอนนี้แหละตอนนี้แหละตอนนี้แหละปั๊บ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 เบรกฮึบอุ้ยหนี ฟึบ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 จบครับผม มีอีกครับผมมีต่อ ก็ยาวเหมือนกันนะชาบู ดาบเขี้ยวหมาป่า ฟึบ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  อาร์เคโซ ไปต่อเลยแล้วกันครับผม วิ่งโคตรช้าเลย ไม่ไหวละกับวัยรุ่นเพนกวินเดี๋ยวนี้ วัยรุ่นเพนกวินเดี๋ยวนี้ผมไม่ไหวละ มานี่มาแม่มาถ้าผมรู้นี่ผมน่าจะเปิดร่างดำตั้งนานแล้วนะเพราะว่าผมว่าใกล้ถึงแล้วตอนแรก กะไม่ถูกไม่เล่นนานครับผม เอาจริงแล้วนะ แตก ไปได้ไหม ผมไม่เข้ากดนะ อุ้ยแกะล้มสงสารแกะ สงสารแกะไอ้ต้าแกะล้ม ว่ะผมเนี่ยมันปีกซีมาดีตรงเนี้ยครับผมเพราะว่าผมไม่เขาเรียกว่าอะไรวะผมไม่ติดไอ้นั่นน่ะไม่ติดน้ำแข็งของเพนกวินครับผมปีกซี มันต้านสถานะผมนะ
เวทรักษา
เวทรักษา วันเปิดจริงอ่ะผมว่าผมจะสร้างคิวด้วยนะผมนะแล้วว่าใครอยากมาอยู่คิวผมก็มากันได้นะผมนะยินดีต้อนรับทุกคนครับผม ปึ๊บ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 
นาการ
แต่ว่าสร้างคิวเนี่ย อ่านก็ไม่ได้สร้างตอนแรกนะผมนะก็จะสร้างตอนหลังๆอ่ะตอนแบบให้ผมแบบ สักเวลสัก76สัก5สัก60อ่ะสัก60ให้แบบผมแบบตั้งตัวได้ก่อนนะแบบ ถ้าว่าผมเวลน้อยอยู่ผมไม่อยากเป็นหัวคิวก่อนนะตอนนั้นอ่ะ เรามาเจอแล้วครับผมไอ้ต้ากวางครับผมนะ เรามาเจอไอ้ต้ากวางแล้วคุณผู้ชมฮึจะพวกอินน้อยเท่าไหร่ อินน้อยเราเจอพูดน้ำแข็งมันดูดอินไม่ใช่เหรอตัวนี้ ใช่ไหม ขออยู่คิวด้วยครับจัดไปครับคุณนภวิทย์ รับทุกคนครับผม ถ้าแบ่งอันเอาคนละตัวจะดีไหม อุ้ยมันลบของผมเหรอ ล้มง่ายเกินมาเบ็ดสาวเยอะๆนะครับเดี๋ยวเข้าไปคิวด้วย เอ้ยเฮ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 ้ย ถ้าตายไม่ตลกนะ <laughs> ผมก็รับ damage เยอะไป เล่นหมาไม่มีพุ่งไม่คุ้นเลยผม ขอสักทีสองทีจะเป็นไร ไอ้หนุ่มดูดอิน แคนเซิลหน่อยวัยรุ่น น่าจะไหวอยู่ครับผม อย่ามีใครตายก็พอ เอ้ยยกเลิกไม่ทันไปกด6ครับผม พุ่งไปวัยรุ่นพุ่งไปวัยรุ่น โอ้ยโอ้ยอย่า ผมเกลียดคอมโบมันจัง เร็ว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 เลยน้องแกะ ขอมันขึ้นหน่อยคุณผู้ชมผมไม่ช้าละขอมันขึ้น อ๋อมันล้างเหรออ๋อเพิ่งรู้ ลืมอัพเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน น่าจะจบชุดนี้ อย่า ได้อัพพูดไหมครับไม่ได้อัพครับผมเอาก็ตายโอ้ไม่ไหวไม่ไหวจริงเหรอวะ วัยรุ่นมันวิ่งไป อุ้ย เย้แกะมีชุบว่ะแกะน่ารักเกินครับผม แกะคนนี้แม่งมีทุกอย่างจริงครับผม ตอนแรกเกือบหิวไม่ไหวนะเชโร่ไซ ชุบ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 ทำไมผมไม่อัพหมาพุ่งวะ แค่สแต็กเดียวเอง ช่างมันครับผม เอ้ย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 วัยรุ่นชนเลงเกิน ถ้ามันไม่ล้างเราก็เจาะได้ โอเคโอเคเขาไม่ล้างก็พอ เขาล้างแล้ว เอาทำไมมันแหลกวะ อาเคโซโอเคครับผมผ่านละ สวัสดีคุณเจมส์นอรวิทย์ครับผมสวัสดีครับ เอาหรากให้ถึงยอดหอคอยแล้ว ตืดตืด สวัสดีวัยรุ่นทั้ง30ท่านครับผมใครรู้ตัวว่าเป็นสัตว์ห่างขอคนละไลค์คนละแชร์แล้วก็ follow ผมด้วยนะครับผมนะวัยรุ่นสัตว์ห่างทุกคน
ปักษาสวรรค์ละอองแสงฟื้นฟู ฮิว
รู้สึกลำบากเพื่อน เฮ้ยกาไม่ไหววะผมนึกอ๋อกาต้องมีของดันต้องมีหมวกดันน้ำก่อนใช่ไหม วิ่งเข้าไปใกล้ๆจะไม่โดน ผมว่าผมซ่าเกินไปละ เอ้ยมองฝืด แต่ damage มันจ่าย
ละอองแสงฟื้นฟู
เฮ้ยผมลืมไปแล้วนะตัวนี้ ป้าป่าเพนกวินครับผม อ้าวไอ้เต้า ไอ้เต้า
ลูมิเนต
ทำไมมาทำแบบนี้อ่ะ พุ่งแล้วผมไปแล้วผมวิ่งแล้ว อะไรพวกมึงเป็นไรเฮ้ย ผมเจาะไอ้เจาะคนนึงพอ
จะอย่ายอมแพ้นะ
เฮ้ยตื่นมาพุ่งใส่มันตื่นมาพุ่งใส่มัน
อองแสงฟื้นฟู
เอากดผิดกิว แต่ว่าก็ตายครับผมดีละ ด่านนี้เปิดเงาวิ่งได้นะครับมันไวอยู่ใช่ไหม
ละอองแสง
เงาจันทร์สถิตกาย
แสง
แต่ว่าแกะเขาจะมาวิ่งไหมครับผม ฮึบเยอะ เยอะ เฟโลสไตร์
ลูมิเนต
เปิดเลยนะไหมเนี่ยผมกลัวแบบเขาจะเบียดก่อนไงก็เลยไม่กล้าเปิดก่อน
โอเวอร์ฮิล ไลท์บาร์
เนี่ยทำไมมันฟันแล้วมันออกวะ ปกติมัน ไม่มีที่สุดไม่ใช่เหรอ ดูด้านด้วยไม่หยุด อ้าวตายเฉยไกลไกล อ๋อมันไกลอยู่อ๋อ ก็แต่เดี๋ยววันเปิดจริงอ่ะ แล้วก็มาเล่นด้วยกันได้นะคุณผู้ชม
All Feather Illuminate
วิ่งแบบ The Flash เฮ้ยมันออกประตูแล้วว่ะเฮ้ยจำไม่ได้เนี่ยตรงๆมันจะกัดตัวนี้เลยว่ะ รู้สึกว่าตัวนี้ใช่ไหมครับที่ว่าเสกเราเป็นหิมะของแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
แห่งแสง
แบบเพนกวินนะครับผม มันก็เพนกวินเหมือนกันเนาะ เอาเซตนี้ยังเจาะ104อะคิดดู เซตช่วยเพื่อน เฮ้ย ฮึบฮึบฮึบแค่นี้พอเบาๆครับผมเบาๆครับวัยรุ่น เบาๆต่อครับผมเดี๋ยวเผื่อผมเอาพอกวินเอง ใช่ไหมใจตรงกันเอาไม่ตรงกันครับผม ฮึบฮึบ ฮึบอุ้ยมันมีเสาหน้ารำคาญเกินครับผมอันนี้ต้องเคลียร์เสาด้วยถ้าแบบต้องให้กาซอยเสา
ปักษาสวรรค์
ไป เออปั๊บปั๊บปั๊บ หน้าแตกครับแบบนี้ skill มันน้อยนะหมา เบะครับผม น่าจะต้องรอซีด้วยแหละ เอาไปเป็นวัยรุ่นหมาเบรกกันวันเนี้ย ยังไงก็หมาพาราว่ะในใจครับผม เฮ้ย เราผมด้วยดิ
แค่ฝุ่นเข้าตาเท่านั้นแหละ
ต้องช่วยไหมเนี่ย แบบชูกชูกชูกเลยครับผมนะ โคตรสุด มันดังแบบรู้สึกว่าเจ็บมากเนาะ19 วิน่าจะเจาะคือได้สักครึ่งหนึ่ง
สวรรค์
ไม่ได้ครึ่งนะแบบเนี้ย เอาเลยเพื่อน
ฟื้นฟู
ฮึบฮึบ อันนี้สายซีมันบั๊กใช่ไหมปกติมันจะทิศทางไม่รู้จบไม่ใช่เหรอ ฮึบฮึบฮึบ
Illuminate
กาซอยถึงไหมตัวนี้ ตามยิงกาต้องเคลียร์เพนกวินให้ผมนะถ้าว่าตามหลักสูตรลืมอัพโนเคโอ โอ้ยกดไม่โดนก็ เฮโร่สไตล์พรุ่งนี้อาจจะพัก stream นะครับผมนะเพราะว่าไหนๆ12หางก็ปิดแล้วผมน่าจะพักคอสักหน่อย รอไหม
ฮิล ออลเฟเวอร์
เอามีตัวเดียว ผมนี่ไม่รู้อะไรเลยจริง ผมชอบจังวะ ขึ้นไปต่อเลยครับผม ตาหน้าใครอยากเล่นด้วยเล่นได้นะครับผมนะเหลือที่ว่างหนึ่งครับผมนะสำหรับวัยรุ่นชาบู12หางทั้งหลาย โอ้ยผมยังลืมว่ามีด่านเนี้ยผมจำได้มีเปิดหมาเบียดวิ่งได้นะ
โอมพรแห่งแสง Illuminate
เฮ้ยผมแตก ลืมอัพผมล้มรัวๆเลยว่ะล้มแบบไม่ตื่นเลยเนี่ย เฮ้ยมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโลกออกไป ผมอยากแปลงร่างเหมือนเขามั่งจัง เฮ้ย เหลว อยากจัดการควีนตัวใหญ่แล้ว
Illuminate พรแห่งแสง
ฮึบฮึบ <laughs> เขินเลยเจองี้มีเขินครับผม
ละอองแสง
ไปต่อรันต่อครับผม
เลส
ผมจีวิรบุรุษทีมหน่อยดีกว่าไม่ใช่จีวิรบุรุษดิ แค่เสียงครับผม เวฟสปิริต ผมว่าผมไปเปิดกระเสาดีกว่า มันตกด้วยไม่ใช่หรอ ใช่ไหม ถ้าว่าความจำผมดีนะมันตกด้วย ถ้าว่าความจำไม่ดีก็ไม่ตกครับผม
Illuminate
แต่ว่าสำหรับผมว่าก็ตกอ่ะดีแล้วมันจะได้มีอุปสรรคหน่อยนะผมนะไม่งั้นมันง่ายเกินครับผมแต่ว่าเราตีแบบเราตีมั่นใจไงว่าเดี๋ยวก็อ้าว
โอมละอองแสงฟื้นฟู
ลองแสงฟื้นฟู เฮ้ยผมติดสถานะคุณผู้ชม สวัสดีวัยรุ่นทั้ง18ท่านยังอยู่ครับผม อย่าให้ผมขึ้นนะผมตื่นไปผมแปลงร่างแน่
Illuminate โอมเวทกันแสง
ถ้าผมไปชั้นบนเลยจะโกรธไหมเนี่ย
เลส
อยากเจอว่ะไอ้ควีนสองตัวเนี่ย
แสงพันธนาการ
รับโอ้โหผมรับไม่ได้ มาเพื่อนมาเจาะมากันเพื่อนเจาะมากันเพื่อน เรามาเข้าโครงการร่วมด้วยช่วยเจาะ ร่วมด้วยช่วยเจาะร่วมด้วยช่วยเจาะนอนหนึ่งฮึบ นอนสอง นอนดิแล้วก็
Illuminate
ฮึบ ฮึบฮึบอันนี้น่าจะ bug skill C อยู่นะผมนะรู้สึกว่ามันโจมตีแบบธรรมดา
แสงแผดเผา
วิ่งเร็ววิ่งเร็วจัดจัด
ลูมิเนต
ฮึบฮึบฮึบ
พรแห่งแสง
ไปก่อนเลยละกัน เฮ้ยเนี่ยถึงแล้วผมนะถึงแล้ว รู้สึกว่าถ้าว่าฆ่าหมดก็จบละจบหมายถึงจบ episode นี้นะ เอาไปก่อนพ่อหนุ่ม ฮึบอ่ะดาบเขี้ยวหมาป่า ลืมอัพโนเคโอคุณผู้ชมอย่าลืมไปติดตาม YouTube ผมด้วยนะผมนะเดี๋ยว ผมจะทิ้งไว้นะผมนะ หรือว่าไป search เลยนะผมนะเด็กใต้ E-sport นะผมนะขึ้นแน่นอนครับผม เอามันหมดแล้วนี่ นี่ไง
โอม เบลสโอมละอองแสงฟื้นฟู
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปนะครับผมนะน่าจะลงคลิปถึง2คลิปเดี๋ยวดูก่อนว่ากี่คลิปน่าจะคลิปเดียวแหละนะผมมาดูทรงแล้ว
ฮิว
ดาบหมาล่องไอ้เต้าหมาล่องหนครับผม
เบลส
ตาหน้าขาดคนหนึ่งครับผมนะอย่าลืมว่ามาแจมกันได้นะครับผมนะ ไม่อัพดีกว่าไม่อยากอัพก่อน คุณนนท์สนใจมาแจมไหมครับผม
โอมเบลส
มา82ไปไวจริงใช่ครับผมมาคนนี้ใช่ไหม
ละอองแสงฟื้นฟู
เรามาวางแผนล่าบอสกันดีกว่า
ฮ่าฮ่า
โอมพรแห่งแสง
ฉากที่เราคุ้นฉากที่เราไม่เจอโอ้มูราอุราชาบูชาบูฮึเร่งไล่เวทเข้าเสาของข้าหยุดนะ ทำไม โอ้โหข้านึกว่าใครพวกผู้กล้าแห่งเทพแสงนั่นหรือ เวเนโรแผนของเจ้าไม่มีทางสำเร็จหรอก เอาเลยดูอย่างเดียวพอ <laughs> ข้าเสียใจแต่พิธีกรรมของเขาจะเกิดอะไรขึ้นเพนกวินเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเราสาวกเอ๋ยต่อไปนี้พลังของเจ้าเป็นของข้าฮ่าฮ่าเจ้าข้ายังพลังเจ้ามาแล้วฮ่าฮ่าฮ่ากวินที่ผ่านมาท่านหลอก พวกเขามาตลอดเราเจ็บใจกวินกวินกวินตอนนี้กวินโดนหลอกผมอย่าหยุดนะรีบช่วยพวกเพนกวินเร็ว ถึงเวลาผมแล้ว
โอม
รู้สึกว่าไอ้ที่ลอยๆมาเมื่อกี้มันแรงแรงใช่ไหม ไม่ผิดว่าแรงแรงเท่าแบบของกวินแหละไม่ว่าของกวินหมดเลยเนาะ เจาะกันมันเอ้ยทำไมมันเอ้ย เนี่ยมันได้มุมนะผมนะ เยี่ยมจริงๆ มันได้มุมอ่ะ อ้าวมุมหายละ ปัดแฟงปับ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 เอ้ยเบ็ดแฟงดิ ฮึบเอ้าหมดแล้วเหรอ แพนกวินแตก แพนกวินแตกครับผม โอ้กล้าดีนักที่มาขัดขวางพิธีกรรมของข้า นี่จะสอนให้เจ้ารู้ว่าอย่าริมาอาจต่อต้านเทพอย่างข้า อ้าว ฮ่าทีนี้ก็ได้ตาย ของเวลาตายของเจ้าแล้วอุ้ยเทพไฟมาไอ้หนุ่มไฟมาฮะ เทพไฟเหรอเพนเน่ ขอโทษนะที่ข้ามาช้าไปหน่อยแต่ข้าพาผู้ช่วยที่เก่งที่สุดมาแล้ว เจ้าพูดน้ำแข็งเวโนเร่พูดหลงผิดเอ๋ยเจ้าคิดหรือว่ามีพลังพอจะสามารถสถาปนาตัวเองเป็นเทพได้ ฮ่าท่านมุราดินเอ๋ยลองดูดินแดน ที่ท่านปกครองอยู่หรือเปล่าดินแดนแทบนี้ล้วนปกคลุมน้ำแข็งหิมะทั้งนั้นนี่ย่อมแสดงให้เห็นแล้วว่าพลังของข้ามากกว่าของเจ้าฮ่าฮ่า ฮ่าท่านมาก็ดีแล้ว เรามาตัดสินกันดีกว่าว่าใครจะครองพื้นที่แห่งนี้ มัน ไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเจอซ่า ทำไมไม่มีใครทำอะไรมันวะ ผมควรทำมันไหมเนี่ย ว่าเล่นอะไรผิดครับผม โอ้ยเจ็บโอ้ยหมาโกรธเอาผมโกรธด้วย เอารัวๆครับแกโอ้โหดูเจาะแบบไหลๆเลย หายไปแป๊บเดียวครับผม50,000หายไปในเวลาอันสั้นครับผม เจาะแบบรัวๆแบบไม่หยุดไม่หย่อนไม่ผ่อนไม่พักครับผมจังหวะนี้เด็กสปอร์ตเจาะกับหมา82ผมแฝงเบสสักหน่อยเอ้ยเบส2สักหน่อยครับผมจึ๊ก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 ซอยยิกยิกครับผมซอยยิกยิกครับท่าน แล้วก็นอนก่อนครับผมเพราะว่าง่วงแล้ว แล้วก็ขอบิ๊กซีไม่มาเหรอวะ เฮ้ยไม่ถึงว่ะ เฮ้ยแกะขึ้นเบสนี่ผมอุ้ยออกไม่ได้เฮ้ย ออกไม่ได้ว่ะ ออกไม่ได้อ๋อซีนึกว่าบั๊กครับผม สวยตรงนี้เลยใช่ไหม ขอบคุณครับแก ผมจ่อชิวจ่อชิวครับจ่อชิวครับผู้ชมฮึกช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 ึก ออชึกชึกชึก ชึก ลืมอัพโนเคโอ นะครับ ปับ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 เปรี้ย ปับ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 เปรี้ย ผมจะตายเฮ้ย ขอด้วยขอด้วยขอด้วย ขอด้วยขอด้วย เดี๋ยวเราไปช่วยหมาน้องรัก จะตายแล้วน่ะโอ้โหดูหมาจ่อแบบ เป็นน้ำครับผม
ชำระเหล่าผู้หลงผิดด้วยเถิด
ปั๊บเป็นไปไม่ได้ ข้าน่าจะมีพลังเทพเทียมพวกเทพแล้วแท้ๆท่านไม่รู้หน้าท่านยังไม่เข้าใจอีกหรือไง พลังน้ำแข็งของท่านเป็นเพียงแค่พลังกำเนิดจากการที่ท่านมูราดินกดพลังแห่งดินไฟ แถบนี้เผาทำลายทุกสิ่งนั้นการดูดพลังของพวกข้าก็เช่นกันมันล้วนเป็นแต่พลังที่ยืมเขามาฮ่าฮ่าเจ้าบอกว่าข้าเป็นของปลอมงั้นสินะได้คอยดูเถอะ สักวันข้าจะพิสูจน์ดูว่าตัวปลอมของอย่างข้าก็มีศักดิ์ศรีเช่นกันฮ่า เพชรเน่พวกข้าสำนึกผิดไปแล้วขอโทษจริงๆที่ไม่เชื่อเจ้า ว่าแต่เจ้ารู้ได้ไงว่าเวเนโรหลอกใช้พวกเราน่ะเปล่านะข้าก็แค่คิดว่าถ้าน้ำแข็งมันเป็นหมดเราจะหาปลาจากไหนอะ แค่ <laughs> นี้เหรอ <laughs> น่ารักจัง เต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  โอ้โหไม่ทันครับพี่